เนี่ยจะรู้ได้ทันทีหรือสัมผัสได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นฟิลิปปินส์นะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทยนะ เพราะว่า คนไทยเราเวลาเห็นเราอ่ะเขาจะแบบทำเป็นไม่เห็นไง เขาจะเดินแบบ ไม่มองเราด้วยซ้ำนะคะเชิดอะไรเงี้ย เนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเนี่ยก็ไม่เข้าใจอะเนาะ
เนนภาสาวบุรีรัมย์มาอีกแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วโมติเทยเนยจ้าแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนียนเนียงโมติเทยเมื่อมือวิดีโอนี้
สวัสดีจ้าทุกคนจ้านะคะสวัสดีจ้ามาทานข้าวด้วยกันแล้วแน่หิวจะรักจ๋าไม่มีอะไรทานเลยนะคะมีแค่นี้จ้านะคะ มีแค่นี้นะคะตำแครอทนะคะแล้วก็แครอทปนกับบาง อะไรนะคะแตงกวานิดหน่อยนะคะนิดนึงนะคะแล้วก็ เนี่ยนะคะมีเท่าที่เห็นเนาะจะมีไก่ปีกไก่ทอดนะคะแล้วก็ หมูอบนะคะแล้วก็หมูสามชั้นจ้านะคะ อร่อยมากๆเลยจ้านะคะ หิวจ้ะทุกคนจ้า หิวมากๆเลยนะคะมีอยู่แค่นี้จ้าที่รักจ้านะคะไม่ได้มีเลิศหรือ perfect อะไรนะคะเหมือนคนอื่นเขาเนาะนะคะ มะเขือเทศ นะคะดิฉันไม่รู้ได้ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันจะว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะคะ มานั่งทานอาหารให้เพื่อนๆพี่ๆหิวกันเนาะนะคะต้องขอโทษทีแล้วกันนะคะแต่ก็อยากจะชวนกินจ้ะนะคะมะเขือเทศ เสียงดังต้องขออภัยนะจ๊ะที่รักจ๋าอร่อยมาก จริงๆแล้วจุดประสงค์วันนี้นะคะที่มากินออกกล้องนะคะหรือว่ามาโชว์วันนี้นะคะเพื่อที่จะอยากจะเรียกน้ำลายนะคะเพื่อนๆเนาะนะคะใครที่เบื่ออาหารนะจ๊ะที่รักจ๋านะคะใครที่เบื่ออาหารนะคะมาดูคลิปของเนตร นะคะ แล้วคุณจะหิวขึ้นมาทันทีเลยจ้ะนะคะ วิธีตำส้มตำนะคะไม่ได้ทำให้ดูนะจ๊ะนะคะใครๆก็ทำได้ใช่ไหมคะ ใครๆก็ทำได้ส้มตำมันไม่จำเป็นต้อง โชว์วิธีตอนทำเนาะนะคะเดี๋ยวโชว์ตอนกินเลยดีกว่านะคะ วิธีการกินสำคัญกว่าจ้ะนะคะใครจะกินได้อร่อยแค่ไหนนะคะ เส้นจะกินยากนิดนึงจ้ะนะคะต้องอ้าปากนะคะแลบลิ้นจ้ะ <laughs> ขออภัยด้วยนะจ๊ะที่รักจ๋าให้ดูนะคะอะไรนะ เขมรก็ นั่นได้นะจ๊ะเขมรก็ปั่นก็เรียกอะไรปั่นข้าวเหนียวได้นะ ทำเป็นเขมรชอบกินข้าวเหนียวจ้ะ อร่อยอร่อยไหม นะคะ อ่ะขอทานก่อนขอทานก่อน <laughs> พูดยังไม่ออกหิว <laughs> นะ นะคะที่ตั้งหัวข้อว่า เมียฝรั่งขี้นกอาจารย์นะคะ มีอะไรก็กินไปเหอะนะคะก็เนี่ยแหละจ้ะนะคะเหตุผลก็คือว่าเนตไม่มีอะไรจ้ะเนตเป็นฝรั่งเมียฝรั่งขี้นกจริงๆนะ นะคะก็มีอยู่แค่นี้เท่าที่เห็นนะจ๊ะ ลวก กินหมูมาม <laughs> ไม่ว่ากันนะจ๊ะที่รักจ๊ะ Ruccola จ้ะนะคะผักนะคะเนตไม่ได้ใส่ ในจานเดียวกันหมดนะคะ ผักทางเนตนะคะก็มีไม่กี่อย่างนะคะมีผักสลัดอุ้ยตายแล้วโทษทีจ้ะนะคะ นี่แหละเหตุผลนะคะที่กินด้วยพูดไปด้วยก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ หมูมามแต่ไม่เป็นไรเนาะใครจะไปสนใจว่า มึงเคี้ยวแล้วกระเด็นออกจากปากอะไรเงี้ยเพราะมึงยังไงมึงก็ฝรั่งขี้นกหรือว่าเมียฝรั่งขี้นกอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย นะคะทานด้วยกันจ้ะอ้าวเส้นกินยากหน่อยนะคะ อร่อยอร่อยจ้ะทุกคนจ้ะ Ruccola เน็ตคิดว่า น่าจะเรียกเดียวกันนะคะประเทศไหนก็เรียกชื่อเดียวกันเนาะนะคะคิดว่าเนาะนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะใส่ ชื่อไว้ตรงคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ บางทีเนี่ยจะอาจจะออกเสียงผิดนะคะมีลูกโดดด้วยจ้ะ น้ำหูน้ำตาไหลแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ เผ็ดเผ็ด ได้ใส่พริก5 เม็ดจ้ะ มาทานด้วยกันจ้ะที่รักจ๋านะคะมีอยู่แค่นี้จ้ะนะคะอย่าถือสานะจ๊ะนะคะเมียฝรั่งขี้นกจ้ะ อยากจะตำทะเลจ้ะที่รักจ๋า แต่ว่า ไม่มีอาหารทะเลจะมาให้ตำจ้ะเพราะว่า อย่างว่าเนาะพูดอะไรมากมายฝรั่งขี้นกเมียฝรั่งขี้นกก็คงเข้าใจกันนะเนาะ เมียฝรั่งขี้นกก็คือว่าฝรั่งไม่มีตังค์นั่นเองเนาะ เมื่อฝรั่งมันมีตังค์แล้วเมียฝรั่งจะมีอะไรอ่ะ ใส่นี่ก่อนแล้วกัน ได้ผัวจนก็เป็นอย่างนี้แหละอะไรมากมายล่ะ คนที่เขารวยก็รวยไปดีใจกับเขาไป ผัวเราจนเราก็ อยู่ตามประสาคนจนแล้วกัน นะคะ เพราะความจนของเราหรือของ แฟนเราเนตถึงไม่ได้คบใครนะคะ เนตไม่ได้คบใครที่ผู้หญิงไทยที่อยู่นอร์เวย์เลยนะคะเพราะว่า เนตไม่มีเงินจะไปสังสรรค์กับเขา เวลาคบกันแล้วก็ต้องไปวนกันไปทานข้าวบ้านซึ่งกันและกันนะคะเลยเนตก็ไม่ค่อยมีตังค์ที่จะไปสังสรรค์กับเขาเนาะนะคะก็เลยอยู่ ตามภาษาสองคนผัวเมีย แต่ผู้หญิงไทยที่นอร์เวย์เขาก็ไม่ค่อยอยากจะคบคนที่จนด้วยแหละผู้หญิงไทยเราก็แปลกเนาะแทนที่มาจาก ประเทศเดียวกันนะคะแล้วมาอยู่ต่างแดนแทนที่จะรักกันไม่ใช่เลยนะจ๊ะนะคะอิจฉาซึ่งกันและกันเนี่ยไม่เข้าใจนะคะโทษทีนะคะที่ต้องพูด แบบนี้ติดปากโทษทีจ้ะ บอกแล้วว่ากินมุมมาม ถึงไม่อยากจะ ทำคลิปกินไงคะ นี่เป็นคนที่กินมุมมามมากเลย บางทีเนี่ยเดินชนกันนะคะฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ย หน้าตาเราอาจจะเหมือนกันนะคะแต่ว่า เนตจะรู้ได้ทันทีเลยนะเวลาเดินผ่านฟิลิปปินส์อะกับเดินผ่านคนไทยอะ เนตจะรู้ได้ทันทีหรือสัมผัสได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นฟิลิปปินส์นะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทยนะ เพราะว่า คนไทยเราเวลาเห็นเราอ่ะเขาจะแบบทำเป็นไม่เห็นไง เขาจะเดินแบบ ไม่มองเราด้วยซ้ำนะคะเชิดอะไรเงี้ย นี่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนั้นนะเนี่ยก็ไม่เข้าใจอะเนาะ แต่ ต่างกับฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์เนี่ยเห็นเรานะเขาจะเข้ามาถามนะว่าเธอเป็นฟิลิปปินส์ไหมเหมือนคล้ายๆเขาดีใจที่เห็นคนประเทศเดียวกันอะ ถ้าสมมติว่าเนตตอบว่าเป็นฟิลิปปินส์เขาก็จะ ถ้าเนตเป็นคนฟิลิปปินส์เขาก็จะ เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยนัดอะไรแบบ contact กันอะไรเงี้ย ติดต่อกันนะรักกันดีอะคนฟิลิปปินส์อะเห็นหน้าแล้วจะมาถามเราเลยเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นคนไทยไงหน้าตาเราเหมือนกันไง เขาก็จะมาแบบเธอเป็นฟิลิปปินส์ไหมบอกไม่ไม่จะเป็นคนไทยอ๋อเฮ้ยเห็นไหม นี่เป็นคนที่ กินไปพูดไปแล้วไม่ค่อยเป็นไง นี่แหละค่ะคลิปกินแบบจริงๆจังๆของเนตเป็นคลิปแรกเลยนะคะเพราะเนตเวลากินด้วยคุยด้วยแล้วมันอย่างเงี้ยจ้ะ แต่ก็อยากจะ หิวไม่มีเวลา นะคะอ่ะต่อเลยจ้ะนะคะเรื่องฟิลิปปินส์กับไทยเราเนาะ พอเราบอกว่าไม่ฉันคนไทยอ๋ออ๋อโอเคโอเค แต่ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จัก นะอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดประมาณนี้แล้วก็ยิ้มให้เราแล้วเขาก็เดินไป แต่คนไทยเราอ่ะเนี่ยจะสัมผัสได้ ทีเดียวเลยเพราะเขาเห็นหน้าเราเหมือนคนไทยหรือเหมือนคนอาเซียเงี้ย เขาก็จะหันเหมือนหันไปคุยเหมือนปะเหลาะคุยกับแฟนเขาโดยที่เขาไม่มองหน้าเราแล้วก็ไม่ทักทายเราด้วย เวลาที่เราก็เนี่ยเป็นคนที่มิตรภาพดีอะพูดชอบพูดอะไรเงี้ยก็ทักทายเขาเนาะแต่เขาก็ เหมือนคล้ายๆว่าเขาก็ ทำเป็นไม่เห็นตอนที่เราทักทายนะพี่น้องทุกคนเนาะอ่ะตายแล้วฮะ นะคะ นี่แหละค่ะข้อแตกต่างเนาะก็เลย นะคะและบวกกับเราแฟนเราไม่ได้รวยอะไรมากมายเนาะเขาก็ไม่ค่อยอยากจะคบสักเท่าไหร่เราส่วนคนที่รู้นะแต่คนที่ไม่รู้ก็เป็นเหมือนที่เนตรพูดเลยจ้ะนะคะถึงไม่รู้จักเนตรว่าเนตรเป็นยังไงหรือว่าแฟนฉันจุรวยจนแค่ไหนเขาก็หยิ่งอะจ้ะนะคะเขาไม่ค่อยจะรักกันนะคนไทยเราแปลกมากเลยนะคะอันนินทาคนไทยด้วยกันแล้วจ้ะนะคะแต่ดิฉันไม่ได้ระบุนะจ๊ะนะคะว่าคุณชื่ออะไรนะคะแล้วก็คุณเป็นใครเนาะนะคะคนไทยจากคนไทยเนาะนะคะทุกคนทุกคนจริงๆนะ ที่อยู่นอร์เวย์จ้ะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะอย่าถามว่าเป็นเพราะอะไรไม่รู้จ้ะ แต่ว่าบางคนถ้าเราไปทักเขาก็คุยกับเรากลับนะคะแต่ว่า ถ้าเราไม่ทักเขาก็จะทำเป็นไม่เห็นเราอะซึ่งมันต่างกันอะ เหมือนทเนศเล่าให้ฟังว่ามันต่างกันกับคนฟิลิปปินส์อะเวลาเขาเห็นหน้าเหมือนคนฟิลิปปินส์ด้วยกันนะเขาจะรีบเข้าไปทักเลย เพราะเขาอยากจะเขาเรียกอะไรเขารักกันไงมาจากประเทศเดียวกันอะ เผื่อจะ อาจจะเผื่อว่า จะบางทีอาจจะ ไว้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยเพราะว่า อยู่ต่างประเทศกันเนาะ แต่ว่า ดูเหมือนคนไทยก็จะคิดว่าเอ้ยผัวกูมีผัวกูรวยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะคะ มันควรที่จะอยู่ที่มิตรภาพ และยิ่งคนไทยเราบอกว่า คนไทยเราเนี่ย อัธยาศัยมิตรภาพดีนะอันนี้ดิฉันมองไม่เห็นค่ะ ฉันมองไม่เห็นที่นอร์เวย์นะคนที่ย้ายมาที่นอร์เวย์ดิฉันมองยังไม่เห็นจ้ะ อ่ะจ้ะ อ่ะไม่เอาดีกว่านะคะพูดเยอะเดี๋ยวเขาเกลียดขี้ปากเอาเนาะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะที่รักจ๋านะคะแวะมาทักทายเฉยๆจ้ะ แวะมา เรียกน้ำย่อยนะคะแล้วก็ มาบอกว่า เมียฝรั่ง ขี้นก <laughs> อยากจะประกาศบอกทุกๆคนนะคะว่าเนี่ยเป็นเมียฝรั่งขี้นกจ้ะนะคะ มีกินแค่นี้แหละจ้ะนะคะ นะคะอ่ะไม่พูดเยอะจ้ะที่รักจ๋านะคะเนี่ยเป็นคนที่ปากไม่ดีเนาะนะคะถ้าสมมติว่าพูดเยอะไปเดี๋ยวคนเขาจะเกลียดขี้หน้าเอาไม่ดีเนาะนะคะ ยังไงคนเราถึงจะปากดีไม่ดียังไงปากหมายังไงก็ยังอยากให้คนชอบพอเราเนาะนะคะไม่อยากให้เขาเกลียดเราเนาะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพูดเยอะกว่านี้ไม่เอานะจ๊ะไม่เอาไม่เอานะคะ จ้ะ ขอบคุณมากนะคะรักทุกคนจ้านะคะ บายจ้า